ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนนะครับกำลังเริ่มค้นหาความจริงเริ่มค้นนะครับจากนะครับข้อมูลจากเหตุการณ์ต่างๆ จากคำพูดนะครับของคนที่ออกมาให้สัมภาษณ์ก็อย่างที่บอกว่านะครับวันนี้ เรื่องของที่อยู่ใน DSI เนี่ยนะครับในเรื่องที่อยู่ใน DSI คือเรื่องของที่ว่าเจ้าหน้าที่มีการบิดเบือนขบวนการยุติธรรมหรือเปล่าย้ำนะครับว่าเจ้าหน้าที่มีการบิดเบือนขบวนการยุติธรรมหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับตั้งเอาไว้ทั้งหมด3ประเด็นประเด็นแรกก็คือว่ามีการตั้งธงในคดีของน้องแตงโมให้เป็นคดีประมาทหรือเปล่า2นะครับมีการเลือกพยานหลักฐานบางอย่างเข้าสำนวนหรือเปล่าหรือไม่เข้าสำนวนหรือเปล่า3นะครับมีการนะครับเปลี่ยนแปลงพยานหลักฐานอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็คือสิ่งที่นี่นะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าคดีนะครับหลักคือที่คดีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจฟ้องประมาทและอัยการก็ฟ้องประมาทอยู่ในที่ศาลจังหวัดนนท์นะครับซึ่งแน่นอนครับศาลจังหวัดนนท์ได้มีการสืบพยานครบถ้วนหมดแล้วนะครับและก็นัดวันที่23พฤษภาคม2568เวลา 9 นาฬิกาเพื่อฟังคำพิพากษาซึ่งคดีนั้นจะเป็นยังไงคุณอัจฉริยะบอกแล้วว่าคดีนั้นจะจบยังไงอะไรเป็นแบบไหนเดี๋ยวค่อยดูนะครับว่าคดีจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับหลังจากออกมาเป็นรูปแบบแล้วเนี่ยจะมีการต่อสู้ในแนวทางอะไรต่อไปแต่ที่แน่ๆวันนี้เรากำลังรวบรวมและกำลังตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่มีการบิดเบือนขบวนการยุติธรรมหรือเปล่าถ้าเจ้าหน้าที่มีการบิดเบือนขบวนการยุติธรรมสำนวนที่ทำไปน่ะเป็นสำนวนเท็จหรือเปล่าเป็นสำนวนที่นะครับแต่งเติมขึ้นมาหรือเปล่าเป็นสำนวนที่ไม่ได้เป็นไปตามข้อเท็จจริงหรือเปล่าและที่สำคัญถ้าเกิดเป็นแบบนั้นจริงๆมีใครเข้าไปข้องเกี่ยวมีใครเข้าไปร่วมสนับสนุนมีใครเข้าไปที่จะทำแบบนั้นหรือเปล่าก็อย่างที่บอกว่าเจ้าหน้าที่จะทำไปเพื่ออะไรถ้าไม่หวังผลประโยชน์ซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ก็คงจะต้องพิสูจน์นะครับและก็ที่สำคัญก็คือว่าการจำลองเหตุการณ์บนเรือนะครับการจำลองเหตุการณ์ตกเรือของทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นมิตรแกรนอาจารย์ปานเทพนะครับคุณบอสณวัฒน์คุณอัจฉริยะอะไรเงี้ยทุกคนที่ไปจำลองเหตุการณ์หลังจากจำลองเหตุการณ์แล้วก็เรียกว่าบอกได้เลยครับว่า เมื่อจำลองเหตุการณ์เสร็จนะครับมีบุคคล2คนนะครับมาออกรายการนะครับก็คือคุณทนายตุ๋ยนะครับตอนนั้นนะครับทนายตุ๋ยกับคุณแซนมาออกรายการแล้วมีการพูดเอาไว้ซึ่งแน่นอนครับโอ้โหออกมานะครับอย่างมั่นใจเลย3ปีที่แล้วกับตอนนี้นะครับรู้สึกว่ามันคนละอย่างกันเลยตอนนั้นทนายตุ๋ยเนี่ยนะครับก็ยังไม่โดนศาลสั่งให้หยุดให้สัมภาษณ์สื่อออกรายการอะไรต่างๆนะครับเพราะอะไรครับเพราะตอนนั้นทนายตุ๋ยเองกำลังจะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะจัดการกับคนที่ไปจำลองว่าละเมิดอำนาจศาลไปสุดท้ายศาลสั่งให้ทนายความนะครับทั้งฝ่ายโจทก์และจำเลยก็คือทนายความบนศาลเนี่ยครับก็คือมีรวมทั้งทนายตุ๋ยเนี่ยห้ามให้สัมภาษณ์สื่อรวมทั้งคุณแซนด้วยนะครับคนที่อยู่ในทั้งหมดเลยก็เลยไม่สามารถให้สัมภาษณ์สื่อแต่เดี๋ยวเราไปย้อนดูว่าวันนั้นที่เขาออกมาเขาพูดอะไรบ้างพูดยังไงบ้างและให้สัมภาษณ์อย่างไรบ้างออกไปฟังกันครับผม
ของอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์และคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์พร้อมกับน้องๆจากมิสแกรนด์อีกหลายท่านเนี่ยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าการจำลองเหตุการณ์เพิ่งจะเสร็จสิ้นลงไปสดๆร้อนๆมีทั้งคนที่ใส่ชูชีพมีทั้งคนที่ไม่ใส่ชูชีพแล้วก็ลองไปนั่งที่บริเวณท้ายเรือกราบซ้ายจากนั้นก็จับขาของคนไว้จากนั้นก็
อืม
ตกลงไปในน้ำนะหรือจะกระโดดลงไปก็แล้วแต่คุณผู้ชมดูคลิปที่ออกมาตามหน้าสื่อทางช่องวันของเราก็นำเสนอไปแล้วนะครับในช่วงข่าวเที่ยงช่องวันนะครับแต่แน่นอนนะครับสุดท้ายบทสรุปในเบื้องต้นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขายังแถลงกันอยู่นะครับ บทสรุปเบื้องต้นเนี่ยก็คือว่าวันนี้ บรรดาทุกคนที่มาจำลองเหตุการณ์ทั้ง7ท่านนะครับรวมคุณหมอธวัชชัยด้วยเนี่ยไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าได้รับอันตรายจากการที่ตกน้ำ โดยที่ตกจากทางท้ายเรือนะครับซึ่งแน่นอนว่าคนก็สงสัยว่าเอ๊ะ ถ้าในวันเกิดเหตุคุณแตงโมไปนั่งปัสสาวะที่ท้ายเรือแล้วก็พลัดตกลงไปเนี่ยจะสามารถเกิดบาดแผลที่มาจากใบพัดเรือได้หรือไม่นะครับ นอกจากนี้วันนี้คุณอัจฉริยะก็ได้เอาเส้นผมนะฮะไปวางในจุดที่สงสัยเพื่อพิสูจน์ว่าถ้าเรือวิ่งด้วยความเร็วเท่านี้เส้นผมของคุณแตงโมที่เจอจุดนั้นจุดโน้นจุดนี้เนี่ยมันจะยังอยู่หรือเปล่าเพราะว่าตอนที่เอาเรือไปตรวจรอบที่1ถึง3ไม่เจอมาเจอรอบที่4เนี่ยคุณอัจฉริยะว่าไว้แบบนี้ปรากฏวันนี้เนี่ยจากการจำลองก็ไม่เหลือเส้นผมแม้แต่เส้นเดียวนะครับทั้งหมดทั้งมวลครับผมก็ต้องมาคุยกับคนบนเรือแหละครับใครจะรู้ดีไปกว่าคนที่อยู่บนเรือส่วนคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนี้เป็นสิทธิ์ของผู้ชมทุกท่านนะครับเราอยู่กับคุณแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์นะครับคนที่อยู่บนเรือนะครับและทนายตุ๋ยครับทนายพรศักดิ์วิพาทอาภานนท์ทนายความของคุณแซนนะครับสวัสดีครับทั้งสองท่านสวัสดีครับขอบคุณที่ให้เกียรติกับรายการนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องถามคุณแซนก่อนเลยผมเห็นคุณแซนก็ให้สัมภาษณ์ไปหลายสื่อแล้วตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงเมื่อวานนี้วันนี้มีการจำลองเหตุการณ์จริงๆขึ้นมาแล้วดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ดูแล้วก็ เหมือนการละครชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ หาสาระสำคัญจากเรื่องนี้ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้เลยแหละ
ไม่ได้เลยค่ะ
มันเหมือนหรือต่างจากเหตุการณ์ในวันจริง
บอกว่าละครเพื่อความบันเทิงหาสาระอะไรไม่ได้แต่รู้สึกว่าเหมือนตอนนี้นะครับจะดิ้นไปดิ้นมาจะร้อนรนหรือเปล่าครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับคุณแซนลืมไปหรือเปล่าว่านะครับวันนี้เขากำลังจะพิสูจน์ว่าเจ้าหน้าที่นะครับทำการบิดเบือนขบวนการยุติธรรมหรือเปล่านั่นก็คือมีการบิดเบือนเรื่องของข้อมูลหลักฐานในคดีนี้หรือเปล่า นะครับและตอนนี้ก็มีการพิสูจน์ออกมาหลายจุดแล้วนะครับว่ามันไม่ตรงกับหลักฐานที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทำเอาละครับคุณแซนใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆ
ไรบ้างในมุมคุณแซน
ลักษณะการตก อันนี้คือสำคัญแล้วแค่เรื่องนี้ก็คือไม่ทำให้ใกล้เคียงเลยค่ะ
ครับ ครับลักษณะการตกหมายถึงว่าวันนี้เดี๋ยวเราเปิดภาพบางคนก็ได้นี่อย่างน้องปอยน้องปอยเขาจับขาไว้ใช่ไหมฮะแล้วลักษณะก็เหมือนกับไปนั่งยองๆปัสสาวะท้ายเรือนะครับแล้วพอมีการส่งสัญญาณเอา5 4 3 2 1นะ ก็ ตกลงไปนะครับ ตกหน่อยตกหน่อย เอาภาพเราไปหน่อยฮะ นี่ อันเนี้ย ที่บอกว่าไม่เหมือนคือยังไง
คืออยากให้คนที่ทำการจำลองนะคะ
ครับ
มี mindset ว่า เราไม่ได้จับอยากตกเรือ มันจะทำให้เราแสดงได้เหมือนขึ้นค่ะอันนี้คือเหมือน mindset แบบมาโดดน้ำอ่ะ
อ๋อ
mindset เหมือนแบบมาลันลากันดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะคือมันไม่ใช่มันไม่ตรงกับเรื่องจริงค่ะในเรื่องจริงวันนั้นก็คือว่าเขาไม่ได้อยากตกเรือ
ครับ
เขาต้องพยายามที่จะไม่ตกเรือมากที่สุด
ก็ต้องพยายามจับ
เพราะฉะนั้นเขาเลยเกาะใช่ ค่ะ
แต่อันนี้มันไม่ตรง
ก็ ห่างไกลค่ะ
ห่างไกลเลยเหรอฮะ
ค่ะ
แล้วอย่างที่คุณแซนเคยบอกไว้ว่าในวันนั้นก็มีการดื่ม3 ชั่วโมง
3-4 ชั่ว
แซนบอกว่าห่างไกลแต่แซนเคยไปดูหรือเปล่าว่าที่ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าแซนไม่เห็นเห็นแต่เพียงว่าน้องไปจับแล้วก็พลัดตกไปเฉยๆ <laughs> นี่แหละครับเขาเรียกว่า
โมง
3-4 ชั่วโมง
พูดกี่ครั้งก็ไม่
ค่ะ
คุณแตงโมก็ดื่มด้วย
เหมือนกัน
ค่ะ
แล้ววันนี้ที่มีการจำลองเหตุการณ์แน่นอนก็คงไม่มีการดื่มเนี่ย
ค่ะ
มันก็ต่างกันอีกถูกไหมฮะหรือว่ายังไง
ก็เลยทำให้มุมมองและ mindset เขาคิดว่าไม่กล้าแน่ๆไม่ได้แน่ๆแต่ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่า จำลองเป็นเหตุการณ์นั้นจริงๆแบบเอาบท inner มาให้เต็มมาให้ครบอะนะคะ
ครับ
มิสแกรนด์ควรทำได้เนาะในการแสดงเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ไม่อยากให้พลาดค่ะว่าแบบเอา inner มาให้เต็มค่ะว่าเราไม่ต้องดื่มจริงก็ได้แต่คิดซะว่าเราเมาอยู่แบบนั้นอะแล้วก็แบบปวดฉี่ขึ้นมากระทันหันบนเรือ
ครับ ครับ
แล้วเราจะทำยังไงณเวลานั้นก็คือถึงแม้มันจะไม่เหมาะกับการไปฉี่บริเวณนั้นแต่เราปวดฉี่นะคะ
ครับ
ไม่เหมาะแต่เราก็ต้องไปฉี่ไหม
แต่คนก็จะถามต่อนะคุณแซนขออภัยว่าอ้าวแต่บนเรือเนี่ยมันก็จะมีห้องน้ำหรือเปล่าทำไมไม่ไปเข้าห้องน้ำอย่างนี้
คือ ห้องน้ำเนี่ยมันเล็กมากเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วทีนี้เนี่ยพี่ปอก็เลยเอาของเก็บไว้ในนั้นเต็มเลยค่ะ
ครับ ครับ
ซึ่งมันเข้าไม่ได้
อ๋อคือห้องน้ำมันเสียไหม
มันไม่ได้เสียแต่ว่ามันไม่ได้ใช้ค่ะ
มันไม่ได้เสีย อ๋อแต่มันไม่ได้แล้วมันก็มีของเต็มไปหมด
เต็มเลยค่ะมันคือห้องเก็บของเล็กๆห้องนึงค่ะ
อ๋อคือถ้าจะไปฉี่ในห้องน้ำจริงๆเนี่ยมันก็ไม่สะดวกอะพูดง่าย
ไม่ใช่ไม่สะดวกเป็นไปไม่ได้เพราะว่าของมันเยอะมากคือมันยากค่ะเอาออกมาไม่ได้
ๆครับ ทีนี้ผมขออนุญาตต่อเนื่องไอ้ประเด็นฉี่ท้ายเรือเนี่ยนะฮะวันนี้จากการจำลองเนี่ย ทางฝั่งของผู้ที่จำลองเนี่ยเขาบอกว่าการที่จะไปนั่งฉี่ท้ายเรือด้วยชุดบอดี้สูทเหมือนกับที่คุณแตงโมใส่ในวันนั้นเนี่ยแค่นั่งยองๆลงไปเนี่ยชุดก็เปียกแล้ว แล้วนึกภาพว่า
KTC พี่เบิ้มรถแลกเงิน อนุมัติไว้รับเงิน
ระดับคุณแตงโมเนี่ยจะไปนั่งยองๆฉี่ท้ายเรือเนี่ย มันจะเป็นไปได้เหรอแล้วเรือมันก็โคลงเคลงโคลงเคลงมันก็นั่งยองๆลำบากอย่างเงี้ย
ฉันพูดที่นี่ที่แรกเลยนะคะเนี่ยเรื่องนี้คือว่า
ครับ
ฟังดีๆนะครับฟังดีๆนะครับแซนบอกว่าแซนจะพูดที่นี่ที่แรก คำถามคือนะครับ3 ปีผ่านไปเหตุการณ์นี้เพิ่งผุดเข้ามาในสมองนะครับเหตุการณ์นี้เพิ่งจะต่อเติมขึ้นมาแล้วครับเหตุการณ์นี้เพิ่งจะมีหรอครับนะครับเพราะบอกว่าพูดที่แรกคำถามคือ การเล่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยนะครับขณะที่หลังจากเกิดเหตุใหม่ๆเนี่ยการเล่าเหตุการณ์มันน่าจะจำได้มากกว่าหรือเปล่ามันน่าจะชัดได้มากกว่าหรือเปล่าแต่บอกว่าพูดที่นี่ที่แรกคืออะไรครับเดี๋ยวไปฟังครับว่าพูดว่าอะไรครับ
หนึ่งสาเหตุที่วันนั้นโมตกลงไปอ่ะก็เพราะว่ากระโปรงโมเปียกแล้วโมหันกลับไปดู โมบิดตัวกลับไปดูแล้วโมเลยพลิกตกลงไปค่ะ
อ๋อ
นี่คือสาเหตุค่ะ
อ๋อชุดที่มันจุ่มลงไปในน้ำ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เลยหันกลับไปดูเพราะว่ามันเปียก
ค่ะเฮ้ยมึงกระโปรงกูเปียกแล้วมันก็เพิ่งเงยหน้าขึ้นมาอ้าวตกแล้ว นึกออกไหมคะคือเขายืน
เขาพูดออกมาด้วยเหรอ
เขาพูดเฮ้ยมึงกระโปรงกูเปียก ค่ะ
แล้วคุณแซนทำไงตอนนั้น
แล้วเขาก็ตกลงไปแล้วก็ได้แค่นั้นเลยคือเร็วมากเหตุการณ์เร็วมาก
อ๋อ
นี่แหละครับคือคำที่พูดของคุณแซนบอกว่านะครับ แตงโมพูดว่าเฮ้ยกระโปรงกูเปียกแต่3 ปีก่อนนะครับคุณแซนไปออกรายการต่างๆคุณแซนไปไลฟ์สดนะครับพูดกับตัวเองเนี่ยบอกว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยมันไม่ได้ยินเสียงอะไรนะแตงโมไม่ได้พูดอะไรเลยไปปัสสาวะแล้วนั่งนะครับหลังจากนั้นผ่านไป3 ปีนะครับน้องแตงโมกลับลุกขึ้นมาบอกว่าเฮ้ยกระโปรงกูเปียกแล้วก็พลัดตกไปคืออะไรครับคุณแซน ก็ต้องบอกว่านี่แหละครับถ้าบอกว่าตัวเองนะครับ ไม่ได้พูดตัวเองพูดทุกครั้งเหมือนเดิมคุณแซนลองย้อนกลับไปดูนะครับว่าข้อมูลต่างๆที่คุณแซนพูดเอาไว้ในโลกโซเชียลไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดของตัวเองไม่ว่าจะเป็นการออกรายการต่างๆเนี่ยเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเหมือนเดิมหรือเปล่าวันนี้กลับกลายเป็น หลังจากเหตุการณ์ผ่านมา3 ปีกลับกลายเป็นผุดเหตุการณ์เพื่อขึ้นมาเพื่ออะไรครับเพื่อจะให้นะครับมีเหตุผลเพราะว่าคนบนเรือน่ะไปจำลองแล้วจำลองเหมือนจริงนะครับตามที่คำพูดของคุณหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าจำลองเหมือนจริงตามคำพูดของคุณแซนคุณแซนก็ต้องสร้างเงื่อนไขขึ้นมาใหม่เพื่อจะไม่ให้ตรงกับคำพูดของตัวเองสร้างเงื่อนไขเพื่อไม่ให้ตรงกับการจำลองหรือเปล่าครับอันนี้คือสิ่งที่ตั้งคำถามเอาไว้เลยครับ
ค่ะ แล้วซึ่งวันนี้ที่ดูเนี่ยก็เหมือนกับการเขามาจัดการจำลองล้อเลียนอ่ะคือคนในความรู้สึกเรานะ
ครับ
กับ มันไม่ควรทำแบบนี้ค่ะ
งั้นผมต่อเนื่องเลยพอคุณแตงโมเนี่ย หันไปจับชายมันชายเสื้อหรือชายกระโปรง
ชายกระโปรงหรือชายอะไรสักอย่างที่ผูกเอวไว้อยู่
แล้วมันจุ่มลงไปในน้ำแล้วบอกเฮ้ยมึงกระโปรงกูเปียกแล้วก็ตกลงไปเลย
ใช่แล้วก็ตก
แล้วหลังจากนั้นคุณแซนกับคนบนเรือทำอะไรกันต่อฮะ
ก็แซนก็กรี๊ดค่ะ
กรี๊ดเลย
ค่ะ แล้วเขาก็รีบไปบกเรือกลับมา
ครับตอนนั้นมันแล่นไปไกลจากจุดที่ตกหรือยังฮะ
ไม่ไกลนะคะคือตอนกรี๊ดปุ๊บพี่ปอก็รีบ รีบหักเรือให้เร็วที่สุดอะค่ะ
ครับ
ไม่ถึง1 นาทีอะค่ะ
แล้วเจอ
ไม่เจอค่ะ
ไม่เจอไม่ได้ยินเสียง
ไม่เจอไม่ได้ยินเลยค่ะ
มันมืดมากไหมครับตอนนั้น
มันมืดคืนนั้นมืดสนิทค่ะ
มืดสนิท
คืออยากให้ลองคิดดูถึงหลายๆปัจจัยในการที่จะเกิดแผลนั้นด้วยค่ะ
ครับครับ
เพราะว่าเป็นไปได้ว่าเกิดได้ตอนไหนก็ได้อะค่ะ
หมายถึงแผลที่ต้นขาถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะแต่คือบนเรือไม่มีแผลแน่นอน
คือ
100% นะ
100%
100% นะ
คืออีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะแผลบนต้นขาเนี่ยอาจจะมาจากการกระทำบนบกหรือเปล่าไม่ใช่ในน้ำมีการกรีดอะไรกันก่อนบนบกหรือเปล่าคุณแซน
ให้ทีมนั้นไปปรึกษานักกฎหมายก่อนดีกว่าว่าเรื่องราวมันเป็นอะไรยังไงสาระสำคัญอยู่ตรงไหนเขาจะได้จับถูกจุด เพราะว่าตอนนี้ฉันคิดว่าเขาหลงประเด็นกันอยู่นะคะ
ครับ
คือแบบไม่รู้ว่าจะเอายังไงมาแก้ไขสำนวนดีอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีนักกฎหมายดีๆสักคนอาจจะ work ก็ได้ค่ะ
ครับครับครับมีคุณผู้ชมถามมาแล้วเรื่อง10วินาทีฮะ
ใช่
ที่คุณปอพูดวันนี้
อ๋อที่พี่บอกนานเกินคือความเป็นจริงแล้วคือเขาเกาะอยู่ไม่เกินประมาณ3 วิอะค่ะความจริงแล้วอะ
หมายถึงว่าตอนที่เกาะ
แบบไม่ค่ะตอนที่เขาล้มลงไปแล้วเขาพยายามเกาะเรือ
อ๋อพยายามเกาะเรือ
ใช่เขาพยายามคือเขาเซใช่ไหมคะแล้วเขาก็ล้มเขาพยายามเกาะเรือใช่
ครับ แล้วก็จะคว้า
เราก็คว้าเขาไม่ถึงเพราะว่ามันเทลงไปเยอะมากเลยนะคือถ้าสมมติว่าฉันจะคว้าเขาเนี่ยก็คือต้องทิ่มลงไปเลยอ่ะ
เราก็จะตกลงไปด้วย
ใช่แล้วเราก็กลัวอยู่แล้วนะเรา
เอ๊ะตอนที่ตกลงไปที่บอกว่ามันเกิดขึ้นเร็วมากเนี่ยคุณแตงโมตกลักษณะแบบไหน
เกาะเรือนะครับ ย้ำนะครับว่าแซนบอกว่าเกาะเรือแต่ปอบอกให้เกาะเครื่องผมว่าคุณแซนกับคุณปอก่อนที่จะแถลงข่าวนับคุยกันก่อนดีกว่าไหมเพราะแซนบอกว่าพยายามเกาะเรือ พยายามเกาะเรือโอเคนะพยายามเกาะเรือแต่นะปอบอกว่าเกาะเครื่อง10 วิ คืออะไรครับวันนี้ใครกันแน่ครับวันนี้คุณอยู่ในเหตุการณ์เดียวอะไรกันทั้งหมดเนี่ยนะครับแต่คุณลองไปย้อนดูนะครับทุกวันนี้เรามี digital footprint ในการนี้เราลองไปย้อนดูว่าสุดท้ายแล้วใครกันแน่ที่พูดไม่ได้เป็นความจริงใครกันแน่ที่พูดทุกครั้งไม่เหมือนกันคำถามคือเกาะเรือนะครับคำว่าเกาะเรือเนี่ยคือแน่นอนครับเวลาที่คนจะตกนะครับหรือคนจะอะไรเนี่ยฟ้าอันนี้แน่นอนแต่อย่าลืมนะครับบริเวณเรือกับซ้ายมันไม่มีอะไรขวาอาจจะแบบเอ้ยแตะลงไปแล้วก็ไปแล้วก็หลุดลงไปเลยถ้าเกาะได้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับ3 วิเนี่ยไป12 เมตรเหมือนที่คุณอัจฉริยะว่าซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับวันนี้ผมว่าคนที่จะต้องนะครับ ทั้งหมดเนี่ยน่าจะเป็นคุณแซนกับคุณปอมากกว่ากับทีมงานของคุณดีฝ่าไปตกลงกันให้แน่ชัดแต่ก็อย่างที่บอกคนเราเวลาที่มันโกหกอ่ะมันจะไม่เหมือนเดิมอยู่แล้ว
คือวันนี้ที่จำลองกันเนี่ยเหมือนกับเบี่ยงออกข้างแต่วันนั้นเนี่ยคุณแซนมองทันไหมว่าตกแบบตกไปตรงๆแล้วเครื่องยนต์อยู่ตรงนี้หรือว่ายังไงมันยังไง
คือตกแล้วก็ไปเกาะอยู่ตรงฝั่งกาบซ้ายเรือค่ะ
ครับ
ใช่
เกาะได้แป๊บหนึ่ง
ค่ะได้แป๊บหนึ่ง
แล้วก็
แล้วก็
หายไป เอาวันนี้เนี่ยมันมีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็คือการเอาเส้นผมไปทดลอง
อันนี้คือชัดเจนนะครับแซนบอกว่านะครับ3 ปีที่แล้วไม่เห็นแสบตาถอดคอนแทคเลนส์นั่งเล่นโทรศัพท์นะครับแต่วันนี้เห็นบอกว่าน้องแตงโมตกไปเนี่ยแล้วเกาะกาบซ้ายเรือแต่คำถามคือปอบอกว่าอะไรครับปอบอกว่านะครับทำการ เกาะตรงไหนครับ ตรง นะครับ ตรงเครื่องยนต์นะครับเกาะตรงเครื่องยนต์เนี่ย10 วินะครับเกาะตรงเครื่องยนต์10 วิ คำถามคือแล้ว สรุปแล้วยังไงกันแน่คืออะไรกันแน่นะครับ เกาะตรงเครื่องยนต์10 วิ เดี๋ยวไปดูนะครับ
กระจ่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนไทยทั้งประเทศไม่ว่าจะเป็นทางตัวผมซึ่งเป็น ผู้ที่อยู่บนเรือ
เดี๋ยวไปฟังปอนะ
นะครับผมขอบคุณครับแต่ผม มีคำถามครับว่าถ้าท่านจำลองและท่านจำลองไม่เหมือนเหตุการณ์ 100% ท่านจะจำลองทำไม ถ้าจะจำลองให้เหมือน ถามว่าจะจำลองแบบไหนนะครับ โคบอลรุ่น 25 SC เรือประเภทนี้ครับเราจะมีเครื่องยนต์อยู่ท้ายเรือตรงนี้เรียกว่าเครื่อง outboard นะครับคำว่าเครื่อง outboard จะมีใบพัดอยู่ด้านข้าง จากที่คุณแซนเล่านะครับ ในรายการโหนกระแสหรือว่าการให้ปากคำเนี่ยในชั้นศาลเนี่ยคุณแซนได้อยู่ตัวเบาะตัวหลังอันนี้เขาเรียกว่าเบาะเมนเหมือนโซฟาแล้วได้ยืดขานะครับตำแหน่งที่คุณแตงโมอยู่ตรงนี้นะครับตำแหน่งที่ตกไปแล้วเกาะเนี่ยนะครับทำให้ขาเนี่ยจะยื่นมาอยู่ฝั่งนี้ นะครับขาเนี่ยจะยื่นมาสู่ช่วงใบพัด เพราะฉะนั้นการจำลองแบบ ง่ายๆนะครับอันนี้ผมให้เห็นภาพจริงนะ ต้องอยู่ตรงนี้ลักษณะที่ตกต้องตกอยู่ข้างเครื่อง
ตกอยู่ข้างเครื่อง
แต่ไม่ใช่ตกทะแยง 45 องศากระโดดออกนอกเรือ
อ่า อ่า
มันคนละเรื่องกัน
อ่า
ผมย้ำอีกทีนะครับตกต้องอยู่ตรงนี้ แล้วต้องเกาะก่อนด้วยนะครับ
ต้องเกาะก่อนนะ
เกาะเนี่ยขอให้สักประมาณ10 วิ 10 วิก่อน แล้วค่อยนับนะครับจมลงไปเนี่ยสัก10 วิเนี่ยเพราะใบพัดมันจะปั่นนะครับดูวิถีจะเข้าที่เครื่องไหม
สรุปแล้วแซนบอกว่าเกาะเหมือนกันเกาะเหมือนกันนะใช้คำเกาะเดียวเลยต้องให้มันเกาะเหมือนกันแซนบอกเกาะกาบเรือด้านซ้ายปอบอกให้เกาะข้างเครื่องสรุปแล้วคุณสองคนไปตกลงกันก่อนดีกว่าไหมนี่แหละครับเขาเรียกว่าอย่างที่บอกว่าคนเราเวลาที่จะพูดอะไรแล้วนะครับไม่ได้พูดถึงเรื่องจริงเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนไปตลอดเวลาหรือเปล่าคิดกันเอาเองครับ